Hello there.
เฮ้ย สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมคิม Shockerballs นะครับ วันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปให้อาหารลูกงูนะครับ โดยที่ลูกงูเนี่ยก็เป็นลูกงูเกิดใหม่ครับ แต่เขาเคยกินเองมาแล้วแหละประมาณ 2-3 มื้อนะ แต่ว่า 2-3 มื้อที่ผ่านมาเป็นหนูแช่แข็งหมดเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการให้อาหารลูกงูเกิดใหม่ หรือลูกงูที่ลูกค้าเอาไปเลี้ยงกันเองเนี่ย มีวิธีการยังไงครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ครับ ก็คือสาย Exotic ต้องมีครับ ก็คือ forceps ครับ อันต่อไปก็หนูครับ คือผมแนะนำให้ใช้เป็นถ้วยสแตนเลสแบบนี้นะครับ เพราะว่าไอตัวถ้วยสแตนเลสเนี่ยมันจะทำให้หนูแบบคลายเย็นเร็วมากเลยครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นหนูไม้นะครับ ก็คือตัวมันจะเล็กกว่าครับ อันนี้น่าจะเป็นไซส์ M ครับ ส่วนตัวนี้เป็นหนูแรดครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้งูตัวใหญ่ที่มันไม่ยอมกินหนูใหญ่ครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีว่าทำยังไงถึงมันจะยอมกินหนูตัวใหญ่ครับ แล้วก็ลูกงูเรานะครับ ก็อย่างจากคลิปที่แล้วครับ ก็คือเรามีลูกงูทั้งหมด 4 ตัว แต่ว่าเรามีหนูเล็กมา 5 ตัวนะครับ เดี๋ยวก็จะรู้ว่าทำไมถึงจะต้องมีหนูเล็กถึง 5 ตัวครับ โอเค อุปกรณ์ชิ้นต่อไปครับ ไดร์เป่าผมครับ ก็คือเดี๋ยวเราเอาไดร์เป่าผมเนี่ยมาไดหนูครับ เพื่อให้หนูมันร้อนเนาะ พอหนูร้อนปุ๊บ เราก็เอาไปยื่นให้งูกินครับ ซึ่งแบบวิธีเนี้ยมันง่ายที่สุดแล้ว เป็นวิธีที่ผมทำตลอดนะ แล้วก็วิธีการให้หนูงูเด็กเนี่ยที่สำคัญที่สุดเลยก็คือไม่ต้องง้อเขาครับ คือถ้าเขาไม่กินก็คือปล่อยครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมากินเองครับ คือสุดท้ายแล้วสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเขาอะ นั่นแหละ สุดท้ายหิวก็ต้องกินอยู่ดีครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มไดหนูแล้วนะครับ ตอนแรกก็ผมจะเอา forceps จับหนูอย่างเงี้ย ตัวที่จะใช้อะเราจะเอา forceps จับอย่างนี้ แล้วไดให้ตรงบริเวณหัวหนูอะมันร้อนกว่าตรงอื่นครับ เพื่อให้งูอะมันเลือกฉกที่หัว เพราะไม่อย่างนั้นแล้วอะมันจะไปฉกตัวแล้วก็บางทีหาหัวไม่เจอครับ เป็นปัญหาที่ผมเคยเจอนะ เนี่ยครับ ตอนนี้ผมไดไปแล้ว ลองสังเกตงูที่อยู่ในกล่องนะครับ คือเขาได้กินอาหารแล้ว แบบเนี้ยมีโอกาสกินเยอะละกัน ผมไม่กล้าพูดว่าเขาจะกินชัวร์ เพราะว่ามันมีเคยพูดว่ากินชัวร์แล้วมันไม่กินครับ โอเค เดี๋ยวเราไดอยู่อีกรอบหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะให้หนูงูละโอเคครับ เดี๋ยวเราลองให้กัน ก็คือไม่ต้องเปิดกล่องเยอะนะ เปิดแค่นิดเดียว แล้วก็ยื่นให้เขาครับ เนี่ยครับ เฮ้ย อันนี้อยาก คือเราต้องระวังงูในช่องอื่นด้วยนะครับ คือแล้วผมก็ยังตกใจเหมือนเดิมเลย โอเค เดี๋ยวเราขอไดหนูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายต่อจากไอ้คลิปที่รีวิวลูกงูไปเมื่อเช้านี้ครับ ก็ เพิ่งอาบน้ำใหม่แล้วก็ <laughs> มาตกใจกับอะไรแบบนี้อีกแล้วครับ เดี๋ยวผมได้หนูนะครับ โอเค ไม่ต้องเปิดกล่องเยอะนะ เปิดนิดเดียว นี่ครับ ตอนนี้มีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ หิวหิวเลยเนี่ย ตัวด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวผมได้ หัวใจเต้นแรงเลยครับ จะเลี้ยงกี่ปีก็ไม่หายกลัวครับ โอเค
Wait a minute.
นี่เป็น normal นะครับ ถ้าใครลืม normal head goat ส่วนตัวนี้เป็น pin head goat ครับ แล้วก็ตัวนี้ pastel vanilla head goat ครับ นี่ตัวผู้ นี่ตัวเมีย และนี่ก็ตัวเมียครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปให้อีกตัวหนึ่งก็คือลูกสาวของผมนะครับ ขอโทษเรื่องมุมกล้องเลยครับ มันตก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งกันครับ โอเคครับ ถึงคิวลูกสาวผมแล้ว ก็เดี๋ยวไดหนูอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ เลี้ยงงูตัวเดียวไม่มีจริงนะครับ <laughs> เห็นคนบอกว่าอยากเลี้ยงสักตัวนะ เห็นกลับมาซื้อเพิ่มตลอดนะครับ นี่ นี่ครับ เป็นไง ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเก็บของผมนะครับ แต่ว่าถ้าสนใจจริงๆก็ inbox เข้ามาได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นๆกินกันดีกว่าครับ ผมจะ ตั้งกล้องไว้อย่างเงี้ยแหละ ให้ดู เด็กๆกินนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ กอวิดีโอให้ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ลูกงูผมก็กินกันครบทุกตัวแล้วนะครับ ก็จะมีเด็กหนีเที่ยวคนหนึ่งครับเนี่ย ตัวเนี้ยหนีเที่ยวเก่งมาก แล้วก็ ค่อยๆแตะเขาลงไปครับ เนี่ยครับ ส่วนตัว normal ครับ ก็กำลังกินอยู่นะครับ แต่ว่าคือถ้าเขาอมหนูขนาดนี้แล้วก็คือการกินครั้งนี้ก็สำเร็จแล้วครับ แล้วก็ส่วนลูกสาวผมครับ ก็ให้กินตัวแรก แต่ว่า เอ้ย ให้กินตัวสุดท้าย แต่ว่ามันก็กินหมดตัวแรกได้ครับ เห็นไหม เนี่ยแหละคือคุณสมบัติของ คนตัวที่จะเป็นตัวลูกรักตัวต่อไปครับ นี่ไง กินเสร็จเรียบร้อยคนแรก ท้องแบบอ้วนๆเลยเนี่ยดูดิ โอ้ยมือบัง นี่ตรงนี้นี่อ้วนๆเลย ก็คือพอเขากินเสร็จแล้วเนาะ เราก็งดจับเขาเล่นประมาณ 2-3 วันนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่าการจะให้ หนูลูกงูเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็คือตอนแรกเราอ่ะจะต้องไม่รบกวนเขาเลยนะครับ อย่างเช่น คือไม่งดจับก่อนให้อาหาร งดเปลี่ยนกล่อง งดทำอะไรครับ กล่องจะเลอะช่างมัน คือไม่ต้องเปลี่ยนกล่องครับ แล้วก็ให้เขากินก่อน ก็คือเอาหนูมาขั้นที่1นะครับ เอาหนูมาอุ่นให้เขาครับ แล้วยื่นให้เขากิน ถ้าเขาไม่กินก็ปล่อยเขาเลยครับ ไม่เป็นไร เอาใหม่ คืออุ่นหนู แล้วก็ยื่นให้กิน ถ้าไม่กินปล่อยครับ ให้รอกินรอบต่อไปครับ ซึ่งรอบของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนอาจจะ 5 วัน บางคนอาจจะ 7 วันครับ ก็แล้วแต่คนครับ ก็คือไม่กินมื้อนี้ก็อดไปครับ แล้วให้ไปกินมื้อหน้าครับ คือโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย งูเขาจะไม่ได้เจอเหยื่อแบบอุดมสมบูรณ์ตลอดเวลานะครับ คือการที่แบบเอาหนูมายื่นให้ทุกวัน ไม่กินก็ยื่นให้ทุกวันอย่างเงี้ย มันจะเป็นการสร้างนิสัยที่แบบไม่ดีให้เขาด้วยครับ คือให้เขาเราควรจะฝึกให้เขารู้สึกว่าการเจออาหารเนี่ยไม่ได้เจอง่ายๆนะ เจอแล้วต้องกินประมาณนี้ครับ ก็ตอนนี้ก็ให้อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว EP ต่อไปผมจะพาไปดูวิธีให้อาหารงูใหญ่ที่มันกินยากนะครับ ว่าวิธีการของผมเนี่ยใช้วิธีอะไรนะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์ฝากกดตาม ฝากกด Subscribe ช่อง Shockerballs ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูใน EP ต่อไปว่าเราจะทำยังไงให้งูใหญ่ที่มันหยุดกินมานานเนี่ยกลับมากินครับ โอเคครับ